สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตล่าสุด ‘แอ๊ด คาราบาวบั้นปลายในวัย 68 ร่ำรวยเงินทองเลือกอยู่กินแบบเรียบง่าย เป็นนักร้องระดับตำนานที่ใครๆก็ต้องเคยได้ยินชื่อและได้ฟังเพลงกันมาอย่างแน่นอนสำหรับน้าแอ๊ด คาราบาวหรือยืนยงโอภากุลศิลปินเพลงเพื่อชีวิตหัวหน้าวงดนตรีคาราบาวที่ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องนักประพันธ์เพลงไทยสากลประจำปีพุทธศักราช 2556 เป็นขวัญใจของแฟนเพลงเพื่อชีวิตมากมายตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาล่าสุด ‘แอ๊ด คาราบาวพร้อมมาตั้งโต๊ะเคลียร์เล่าเรื่องลับๆผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาและเปิดใจเรื่องการวางแผนบั้นปลายชีวิตเอาไว้เรียบร้อยแล้วถามว่าบทบาทหน้าที่คุณตาคุณปู่เป็นอย่างไรบ้างเจ้าตัวเผยว่าคงเหมือนตาเหมือนปู่คนอื่นทั่วไปก็คือหลงหลานตามใจเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาให้ทุกอย่างนี่ก็เพิ่งซื้อกีตาร์ให้เขาไปตัวหนึ่งถามว่าหลานคนไหนมีแววเป็นศิลปินตามรอยเจ้าตัวกล่าวว่าผมคิดว่าลูกหลานของผมทุกคนน่าจะได้สิ่งเหล่านี้มาเพราะเขามียีนเราคือเขาร้องเพลงไม่เพี้ยนจังหวะก็ได้ด้วยให้เขาโตกันกว่านี้ก่อนตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าเขาก็เริ่มเล่นเปียโนหัดกีตาร์กันถ้าใครจะตามรอยก็ดีใจเพราะว่าเรามีต้นทุนอยู่แล้วถ้าเขาทำได้มันก็ง่ายเลยแต่ถ้าเขาทำไม่ได้เขาไปทำอาชีพอื่นก็แล้วแต่เขาเพียงแต่ว่าโตมาขอให้เขามีความสุขเพราะว่าที่ผมทำมาทั้งหมดตอนแรกคือเพื่ออาชีพแต่วันนี้ผมไม่ทำเพื่ออาชีพแล้วผมทำเพื่อชดใช้ประชาชนผมได้มาจากประชาชนผมก็ทำเพื่อความสุขแล้วก็ให้คืนกับสังคมถามว่าได้รับการจัดอันดับให้เป็นศิลปินที่รวยที่สุดในประเทศไทยเจ้าตัวกล่าวว่าผมเฉยๆเพราะผมไม่ใช่คนในวงการนั้นชีวิตผมอยู่แต่ในดนตรีได้จัดอันดับในธุรกิจก็ดีเหมือนกันถามว่าคิดว่าจะทำเพลงไปถึงเมื่อไหร่เจ้าตัวกล่าวว่าจนกว่าผมจะร้องไม่ไหวอะผมดูบีบีคิงอะอายุ 90 แล้วนั่งเก้าอี้ร้องเขาก็ยังร้องได้นั่นแหละคือความสุขจริงๆเพราะตอนนี้ที่ผมทำผมไม่ได้ทำเพื่อเงินแล้วผมทำเพื่อความสุขแล้วก็มีน้องๆในวงที่เขายังอยากไปต่อกับผมอยู่ผมทำให้พวกเขาเพื่อเราทำทุกวันนี้จะอยู่กับเราไปจนวันตายเพื่อจิตวิญญาณของเราให้เรามีความสุขแต่ละวันตื่นขึ้นมายังมีความหมายในแต่ละวันตื่นมาแบบเป็นผู้ให้เราเป็นผู้รับมาตลอดชีวิตกว่า 40 ปี ตอนนี้เราเป็นผู้ให้บ้าง เพราะมันเหลืออีก 20 ปีผมก็ตายละมั้ง โดยหนูแหม่มบอกว่าอยู่ด้วยกันไปนานๆก่อนแอดกล่าวต่อว่าอยู่เพื่อให้คนเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวผมไม่เอาดีกว่า อย่ามาดึงผมไว้นะ ถ้าผมป่วยก็ปล่อยให้ผมไปตามธรรมชาติ อย่ามาเลี้ยงไข้ไม่เอา ผมวางแผนไว้หมดแล้ว อย่างทุกวันนี้ผมดูแลพี่ชาย เห็นพี่แล้วมันทรมาน ผมบอกเลยผมไม่เอาแบบนี้แหละผมไม่เอาถ้าไปเลยปรากฏว่าแบบนั้นดีกว่าไปโดยธรรมชาติ ถามว่าลูกๆมีอยากให้เลิกรับงานหรือหยุดพักบ้างไหม เจ้าตัวกล่าวว่าลูกขออย่างเดียวว่าพ่ออย่าดื่มมากแค่นั้นเอง เจ้าตัวหัวเราะพร้อมพูดต่อว่าผมให้คำตอบว่าจะพยายาม คนทำเหล้าทำเบียร์ขายจะไม่ดื่มได้ยังไงล่ะ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ